อือหือ นี่ก็จะถอดอย่างเดียวเลย ขออนุญาตหมั่นไส้เมนตัวเองได้ไหมทุกคน หมั่นไส้เมนตัวเองผิดไหม ก็ดูนะคะพ่อเนี่ย ช่วงนี้นี่เห่อกล้ามจริงๆนะ เอะอะถอด เอะอะถอดนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศในงานปาร์ตี้ดินเนอร์นะคะของอาร์มานี่นะ ในตอนแรกนะคะที่เราคิดว่า Jackson wang เนี่ยจะมาในนามของคาเทียไม่ใช่นะคะทุกคน แต่ว่ามากับอาร์มานี่นะคะ อันนี้ก็ต้องขออภัยทุกคนนะคะ เพราะว่าผิดคาดไปเล็กน้อยนะคะ จริงๆก็ไม่น้อยนะทุกคน โดยอาร์มานี่และคาเทียนะคะ ก็เป็นผู้สนับสนุนหลักของงาน Venice Film Festival นะคะ ก็จริงๆเขาเป็นสปอนเซอร์หลักมาหลายปีแล้วนะ แล้วทั้งสองแบรนด์นะคะ ก็มี Jackson wang เป็น brand ambassador ให้นะคะ สิ่งที่ทำให้แอดคิดว่า Jackson wang เนี่ยจะมากับคาเทียก็เพราะว่าคาเทียเนี่ยค่ะ action กับ Jackson wang เนี่ยในงานต่างประเทศค่อนข้างที่จะบ่อย แต่สำหรับ Jackson wang เนี่ยถ้าไม่มี plan ในการออกต่างประเทศเนี่ยค่ะ ก็จะไม่ได้มีการถ่ายงานกับอาร์มานี่เลย คือ Jackson wang เวลาไปงานครั้งหนึ่งอะค่ะ เขาจะพยายามรับงานให้ได้ใน week นั้นๆ ที่เขาจะอยู่ประเทศนั้นๆนะทุกคน เหมือนที่เมืองไทยอะเขาก็จะมา สาม สี่ ห้า หก เขาก็จะรับงานแบบรวดเดียว ก็อย่างว่านะคะ เป็นทั้งนักธุรกิจ เป็นทั้งศิลปินนะคะ เวลาพ่อเป็นเงินเป็นทองนะทุกคน ก็ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่มี action ของอาร์มานี่เกี่ยวกับงานนอกประเทศของ Jackson wang ปกติเนี่ยคือจะเป็นงานในจีนเป็นหลักนะคะ ที่รู้ก็เพราะว่าก่อนที่จะเริ่มงานนะคะ อาร์มานี่ก็ได้ปล่อยภาพที่เขาเนี่ยได้ไปถ่ายโฆษณากับ Jackson wang ก็มีในส่วนที่ถ่ายบนเรือแล้วก็ในสตูดิโอนะคะ โดยในบรรยากาศงาน Venice Film Festival ในครั้งนี้นะคะ มันก็จะเป็นบรรยากาศรวมๆนะทุกคน ทั้งเมืองเวนิสก็จะตกอยู่ในบรรยากาศเทศกาลภาพยนตร์เมืองเวนิสนะคะ ก็จะค่อนข้างคลึกครื้นนะ ก็หลังจากที่เราเฝ้ารอกันแล้วเฝ้ารอกันอีก ถ่ายทอดสดการเดินพรมแดงเราก็ยังไม่เห็น Jackson wang ก็เหมือนพ่อรู้ว่าทุกคนก็รอนะคะ ก็เลยได้มาอัพภาพที่ Jackson wang เนี่ยได้ทำงานร่วมกับอาร์มานี่ก็จะเป็นภาพเซตขาวดำเซตนี้นะคะ ทุกคนอย่างที่เราเห็นนะ พ่อก็อวดกล้ามอีกแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะใส่ทำไมเสื้อกล้ามอะไม่ต้องใส่ก็ได้ อันนี้แซวนะทุกคน แล้วก็ในโอกาสดีแบบนี้นะคะ ทางอาร์มานี่ก็ได้โปรโมทน้ำหอม Si Passion นะคะ แล้วก็ได้มีดินเนอร์ปาร์ตี้ด้วย ก็ Jackson wang นะคะก็ไปในนามของ Global Brand Ambassador ของอาร์มานี่ทางฝั่งน้ำหอมนะ โดยงานในวันนี้นะคะก็จัดขึ้นที่ Arsenale di Venezia หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Venetian Arsenal เป็นพิพิธภัณฑ์ปืนใหญ่และคลังแสงของเวนิส แล้วก็เป็นอู่เรือขนาดใหญ่สมัยก่อนเนี่ยการค้าขายทางเรือเวนิสก็ถือเป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดนะคะในแถบเมดิเตอร์เรเนียนนะ โดยในครั้งนี้นะคะทางแขกที่ได้รับเชิญมาก็จะขึ้นทางฝั่งด้านของอู่ต่อเรือตรงนี้นะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่เดียวกันไหมแต่คิดว่าเป็นที่เดียวกัน เพราะเขาบอกว่าเขาใช้พิพิธภัณฑ์ Venetian Arsenal เนี่ยค่ะในการจัดงานเบียนเนเล่ สองพัน ยี่สิบสี่ ก็น่าจะเป็นฝั่งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นฝั่งนักแสดงผู้กำกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับภาพยนตร์ที่เข้าชิงในปีนี้นะคะ ก็เดินพรมแดงกันไป ส่วนแขกที่ได้รับเชิญมาก็จะขึ้นทางด้านหลัง อันนี้ถ้าเข้าใจผิดก็ต้องขออภัยนะทุกคน เพราะว่าก็ไม่ได้อยู่ในงาน แต่ว่าดูโดยภาพรวมเนี่ยสรุปออกมาน่าจะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเป็นร่องน้ำแล้วก็เป็นอู่ต่อเรือนะคะ อย่างที่เราเห็นนะ แล้วในงานนี้นะคะก็มีเรื่องเล่าดีๆ เกี่ยวกับ Jackson wang มาด้วยทุกคน ก็สื่อฮ่องกงนะคะ คิดว่าเป็นฮ่องกงนะ เพราะว่าในเรื่องเล่าเนี่ยเขาระบุว่าเป็นภาษาฮ่องกงนะคะ ฮ่องกงใช้ภาษากวางตุ้งนะ ก็คือทางสื่อฮ่องกงเนี่ยค่ะเขาหลงทางนะคะ เขาใช้เวลาถึงสองชั่วโมงกว่าจะหาที่จัดงานเจอนะคะ แล้ว Jackson wang เนี่ยก็สังเกตเห็นคนกลุ่มนี้น่าจะเป็นทางฝั่งคนจีนค่ะ เขาก็เลยเข้าไปทักทายแล้วก็พูดคุยกันอยู่หลายอย่าง แล้วก็ใช้ภาษาถิ่นฮ่องกงนะคะ คุยสนทนากัน แล้วเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาไม่ได้รู้จัก Jackson wang ว่าเป็นใครอะไรยังไงอย่างจริงจังนะคะ แต่ครั้งนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าทางสื่อฮ่องกงก็จะโดนตกไปอีกหนึ่งรายนะคะ แล้วก็ชื่นชม Jackson wang ว่าเขาเป็นคนดี แล้วก็ก่อนที่จะกลับนะคะ เขาก็ได้กอดให้กำลังใจกันด้วย แล้ว Jackson wang ก็ยังบอกว่าอย่าทำงานหนักมากเกินไปนะคะ สนุกสนานกับชีวิตนะ ประมาณนี้นะคะเอ็นดูไม่ไหวนะคะ พ่อเนี่ยน่ารักกับทุกคนเลยนะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ เมื่อวันก่อนเนี่ยพ่อก็ได้มาอัปเดต ไอ จี นะ ก็ช่วงนี้พ่ออัปเดตบ่อยอยู่นะ ก็มีทั้งเรื่องงานแล้วก็ส่วนตัวเล็กน้อยนะคะ นอกจากอัปเดตภาพเบื้องหลังที่ถ่ายงานกับอามานี่แล้วอ่ะ ดูรูปนี้นะคะ พ่อยิ้มน่ารักมากทุกคน ยิ้มสดใสฝุดๆไปเลยนะ แล้วก็มีคลิปอีกตัวหนึ่งนะคะ ซ่อนไว้อยู่ในโพสต์นี้ก็คือพบเด็กน้อยสามขวบนะคะ นั่งทานไอติมอยู่หน้าร้าน ซึ่งร้านนี้นะคะก็คือ Ginger ดี วาย Ice Cream นะคะ ก็จะอยู่ที่ แอล เอ นะ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้พ่ออยู่จีนหรือว่าอยู่ แอล เอ หรือว่าเตรียมตัวที่จะไปเกาหลีไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ แต่ว่าร้านนี้นะคะอยู่ที่ แอล เอ นะ บนถนนวอชิงตันนะคะ ก็ลอง search หาในนิวยอร์กแล้วมันไม่มีนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคลิปนี้เนี่ยนานหรือยังนะคะ แต่ว่าให้สังเกตหน้าเด็กชายเจียเอ๋อค่ะ หน้าพ่อฟินมากนะคะ ฟินอะไรขนาดนั้นนะก็ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ก็จะเป็นคลิปรวมๆที่ Jackson wang เนี่ย เอามายำๆสับขาหลอกให้เราไม่รู้ว่าตอนนี้พ่ออยู่ไหนนะ อันนี้ก็ว่าไปนะทุกคน แต่ว่าก็คือพ่อก็ลงรวมๆให้เราได้เห็นนะคะ ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพ่อทำอะไรบ้างนะ วันนี้ก็เอามาฝากกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ